เว้าถึงคนสวนนะครับ เว้าถึงคนสวนก็เฮ็ดสวนนะครับ <laughs> สวนดอกไม้นะ เฮ็ดได้ขายบ่ได้ขายก็เฮ็ดนะครับพี่น้องเป็นความสุขทางใจนะครับ ก็ปลูกไว้แล้วนะครับพี่น้อง ปลูกไว้แล้ว ปลูกแล้วก็ดูแลเขาเท่านั้นตัวนะครับ ก็เลยเป็นภาระนะครับ <laughs> เป็นภาระในการดูแล มันต้องรดน้ำ ให้เขา เขาจั่งสิอยู่กับเรา ต้นไม้นั่น คันบ่ได้เลี้ยงดู เขาก็บ่อยู่กับเรา คันเราบ่ให้น้ำมันก็ตาย มันบ่ยัง เพราะต้นไม้หมู่นี้เป็นต้นไม้ที่เขาต้องการน้ำ ปลูกใส่กระถางไว้นี่ คันเราบ่รดน้ำมันบ่ยังดอกเพื่อนๆ นะครับ มานั่งคุยโจโก้อยู่นี่ ก็เป็นหยังจั่งปลูกไว้หลายแท้ แต่ก่อนมันก็บ่หลายดอกครับ ปลูกไปปลูกมามันขยายพันธุ์ออก มันก็ออกแม่แพร่ลูกนะครับ มันก็หลายไปเองนะ นี่เบิ่งนี่ เอิ้นว่าดง เรียกว่าดงอ้อมนาคนะ <laughs> ดงอ้อมนาคครับ มีแต่อ้อมนาคล่ะครับ มีแต่อ้อมนาคทั้งนั้นเลยนี่นะครับ เอาหลายปานใดนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนเช้ามาก็มาพูดคุยแบบนี้ละครับพี่น้องเพื่อนๆ ตัวนี้เขาเอิ้นว่า นี่อังกาบหนูเด้อครับ ดอกเขาสิเป็นสีเหลืองนะครับ อังกาบหนู ก็เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ก็ผมก็บ่ได้ศึกษาข้อมูลว่ามันต้านอิหยังได้แน่ ที่แน่ก็ว่าจำได้แต่ต้าน จำได้แต่หัวข้อใหญ่ๆ ว่าเป็นยารักษาโรคในการต้านมะเร็ง <laughs> แต่จะได้ผลดีส่ำใดผมก็บ่ฮู้เด้อ ผมก็บ่ฮู้ แต่ผมก็ไปหามาซอกมาปลูกมาสะสมไว้นะครับ เป็นไม้ ปลูกผสมผสานไปกับไม้มงคลผมนะ ตัวนี้เขาเอิ้นว่าอังกาบหนูนะครับ เป็นยาสมุนไพรนะครับ พี่น้องบางท่านเคยได้ยินบ่นะครับ นี่อังกาบหนูนะครับ ลำต้นเขาก็ สิเป็นหนามๆนะครับ มีหนามมีหยังดอกเขาสิเป็นสีเหลืองๆสีนะครับนี่ ดอกเป็นสีเหลืองๆนะครับมื้อนี้ก็มา คุยกัน พลางๆไปนะครับซ้ำสิได้รดต้นไม้แล้วเนาะ พอได้เห็นหน้าเห็นหนวด <laughs> คนมักฮักแพงกันแล้วก็ เบิ่งกันแน่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันแน่ พี่น้องบ้านเฮานะครับเบิ่งกันเบิ่งกันเบิ่งแยงกันแน่ <laughs> ครับ การเล่น Facebook ก็เล่นให้ มีความสุข กับการ ทำงานนำเล่น Facebook อย่างมีความสุขคือบ่ต้องเครียดซีเรียสหยังดอกครับพี่น้อง ผมบ่ซีเรียสหยังดอก เฮ็ดไป ตามประสาผมนี่ล่ะ ครับช่องนี้ก็ผมเป็นเฮ็ดเป็นช่องต้นไม้เนาะ บ่ซีเรียสหยังดอกครับพี่น้อง มีเวลาก็ลงบ่มีเวลาก็บ่ได้ลง <laughs> คนบ้านๆคนอีสานนะครับ แต่อย่าลืมด้วยครับช่องชาลีอีสานนะครับ ฝากไว้แน่ <laughs> ช่องบ้านๆพื้นๆบ่มีหยังหลาย ก็มีแค่นี้ละคอนเทนต์ก็บ่หลาย นะครับพี่น้องที่น่าเฮ็ดไปพอม่วนๆนะพี่น้องนะ ก็ให้พี่น้องทำงานอย่างมีความสุข ทำคลิปอย่างมีความสุขนะครับ เป็นช่อง ที่ เฮาก็เฮ็ดช่องเฮาให้ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆเนาะเป็นช่อง Facebook นะครับ เอาแค่นี้ละบ่ต้องเว้ายาวผมรดน้ำต้นไม้เรื่อยๆนะครับ ส่วนมากผมสิพาพี่น้องมาอยู่ในสวนนะครับ นี่นะครับ พี่น้องก็อดสาอดทนเบิ่งเอาเด้อครับ คนบ้านๆนี่แหละครับคนสวนคนไร่คนนานะครับ สวัสดีครับ